สร้างความเป็นเลิศ ด้วยพลังจิตใต้สำนึกของคุณ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอก krainaphong วิภพบวรวงศ์ เราจะทำยังไงให้สร้างความเป็นเลิศ ด้วยพลังจิตใต้สำนึกของเรา ความเป็นเลิศมันมีหลายหมวดเนาะ ความเป็นเลิศในด้านไหน ด้านการงาน ได้ ตัวตนของเราได้ความเป็นเลิศในการร้องเพลงในการทำงานในในความจำเป็นเลิศ ความเชื่อมั่นเป็นเลิศ หรือความมั่งคั่งร่ำรวยที่เป็นเลิศ อะไรก็ตามที่มีความเป็นเลิศเนี่ย เราจะสร้างความเป็นเลิศแบบนี้ ได้อย่างไร หนึ่งอย่างที่คุณสามารถสร้างได้คือการสร้างด้วยพลังจิตใต้สำนึกของตัวคุณเองนั่นแหละครับ การสร้างความเป็นเลิศให้เกิดขึ้นในระดับจิตใต้สำนึก จริงๆแล้วขั้นตอนง่ายมากเลยขั้นตอนง่ายมากเลย ซึ่งวันนี้อาจารย์จะมาบอกคุณว่าการสร้างความเป็นเลิศ คุณสร้างได้ทันทีเลย เมื่อคุณดูคลิปนี้จบเนาะ อาจารย์จะพูดถึงเรื่องความเป็นเลิศก่อน ความเป็นเลิศคือสิ่งหนึ่ง สิ่งที่ทุกคนปรารถนาโหยหาใช่ไหม ทุกอย่าง ทุกอย่างอยากต้องการความเป็นเลิศ ความเป็นเลิศคือความดีงาม ความสูงสุดของความดีงาม ของความโดดเด่น ของความ สุดยอดเนาะ มันถึงว่าเป็นเลิศ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเป็นเลิศด้านไหนก็ตามที่คุณต้องการ ถ้าคุณสร้างด้วยพลังจิตใต้สำนึกของคุณนะ คุณจะเห็นความมหัศจรรย์ของสิ่งเหล่านั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เวลาคุณต้องการมีความจำเป็นเลิศ มีความจำเป็นเลิศ คุณสามารถสร้างง่ายมากด้วยพลังจิตใต้สำนึกของคุณนี่แหละ เมื่อคุณสื่อสารเข้ากับจิตใต้สำนึกของคุณถูกต้องเป็นด้วยเนาะ การสร้างความเป็นเลิศ ในหมวดของความจำอย่างเงี้ย คุณก็สามารถทำสคริปต์ สามารถ สื่อสารไม่ว่าจะเป็นการพูดกับตัวเองที่เรียกว่า self talk หรือ self hypnosis ในการสั่งจิตตนเอง หรือเป็นการรับโปรแกรมจิตจากนักสั่งจิตก็ได้ นะครับ ก็จะมีคำพูดที่ส่งผลในการปลุกจิตใต้สำนึกของคุณขึ้นมา ปลุก ขึ้นมาให้เขาตื่นให้เขาคึกอ่ะเนาะ ให้มันให้เขาให้ตัวตนภายในของคุณเนี่ยคึกขึ้นมาตื่นขึ้นมา แล้วก็สร้างพลัง สร้างพลังในหมวดนั้นให้มันเป็นเลิศในการในการทำงานในระดับจิตใต้สำนึกเลยทีเดียว ทีนี้เราจะปลุกพลังจิตใต้สำนึกเราได้อย่างไรล่ะ ให้สู่ความเป็นเลิศในแต่ละด้านที่คุณต้องการ เนาะ ไม่ว่าจะเป็นความจำความร่ำรวย ความรัก ความมั่นใจ นักร้อง นักเขียน เอ่อ ยูทูบเบอร์ที่เป็นเลิศ หรือเป็นนักคอนเทนต์ที่เป็นเลิศ หรือเป็นครูที่เป็นเลิศ วิทยากรที่เป็นเลิศ เป็นนักพูดที่เป็นเลิศ อะไรแบบเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นเลิศทางด้านไหนก็ตาม ดีเด่นทางด้านไหนก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดเนาะ ปลุกพลังจิตใต้สำนึกคุณได้เมื่อไหร่ คุณได้สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้เลย <laughs> อาจารย์ใช้คำว่าเดี๋ยวนี้ด้วยเนาะก็คือการพูดกับตัวเองบ่อยๆคือการสั่งจิตตัวเองบ่อยๆหรือไปรับคำสั่งจิตที่ถูกต้องนะให้ไปปลุกพลัง จิตใต้สำนึกของคุณให้เขาเกิดฮึเหิมให้เขาตื่นขึ้นมา ให้ตัวตนของคุณภายในเนี่ยที่มีอยู่ประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เขานอนหลับไหลอยู่แล้วนิ่งๆเนี่ยหรือไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยเนี่ยนะให้เขาตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาแล้วก็แสดงศักยภาพในด้านนั้น ให้เขาตื่นขึ้นมาแล้วก็ปลุกพลังให้เขาแสดงศักยภาพในด้านนั้นที่คุณต้องการนั่นคือ วิธีการสร้างความเป็นเลิศด้วยพลังจิตใต้สำนึก ที่อาจารย์บอกสคริปต์สำคัญเนาะ พูดตัวเองยังไงให้จิตใต้สำนึกคุณตื่นสั่งจิตตัวเองยังไงให้จิตใต้สำนึกคุณตื่นหรือไปรับคำสั่งจิตยังไงกับนักสั่งจิตให้จิตใต้สำนึกคุณตื่น อ่ะบางคนถามอาจารย์แล้วจะรู้ได้ไงตื่นไม่ตื่น รู้ได้ไงตื่นหรือไม่ตื่น อ่ะเรามาดูกันอาจารย์พูดง่ายๆเลยเวลาคุณสั่งพูดกับตัวเองเป็น เนาะเวลาคุณพูดกับตัวเองเป็นหรือคุณสั่งจิตตัวเองเป็นหรือคุณไปรับคำสั่งจิตจากนักสั่งจิตที่เขาเก่งๆมืออาชีพเนาะอาจารย์วงเล็บว่ามืออาชีพนะเก่งๆและถูกต้องด้วยมืออาชีพเนี่ย ความเป็นเลิศที่คุณต้องการเนี่ย ถ้าคุณใช้พลังคำพูดที่ถูกต้องเนาะและในสภาวะอารมณ์ที่ชัดเจนมากเนี่ย มันจะกระตุ้นพลังงานในตัวคุณที่จิตของคุณเนี่ยหรือจิตใต้สำนึกคุณเนี่ยให้มันตื่นขึ้นมาเหมือนกับ ยักษ์หรือจินนี่ที่มันหลับอยู่ดีๆคุณก็ปลุกเขาตื่นเนาะพอปลุกตื่นเนี่ยคุณสังเกตไหมมันจะมีพลังขึ้นมาเอ้ยอะไรวะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้แหละคือพลังมหาศาลของจิตใต้สำนึกของคุณที่มักจะหลับไหลเสมอ เพราะว่าเราไม่เคย ปลุกเขาเราไม่เคยกระตุ้นเขาเราไม่เคยอัดฉีดให้เขาตื่น <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่เคยแสดงศักยภาพสู่ความเป็นเลิศให้กับคุณเลยและคุณก็ไม่รู้ด้วยว่าจะทำยังไงถูกต้องนะวันนี้อาจารย์จะบอกเลยว่าคุณทำง่ายมาก คุณฝึกการชื่นชม จิตใต้สำนึกของคุณบ่อยๆ ฝึกการยอเขาเยอะๆฝึกการส่งพลังให้เขา เมื่อมีเวลา เห็นไหม ชื่นชม มีทั้งขอบคุณด้วยเนาะบอกรักบอกขอบคุณชื่นชมต่างๆเนี่ยอะไรที่เป็นพลังงานดีๆเนี่ยบ่อยๆเนาะนะครับแล้วก็อะไรครับฝึกที่จะ กระตุ้นเขาบ่อยๆยอเขาบ่อยๆเนาะฝึกที่จะอะไรครับ เขาเรียกว่าเอ่อ ผลักดันเขาบ่อยๆ ดึงขึ้นมาบ่อยๆนะครับ อันนี้ครับนี่คือการปลุกพลังจิตใต้สำนึกแล้วก็สู่ความเป็นเลิศเรื่องไหนก็ว่ากันไปเลยเนาะชื่นชมบ่อยๆก็คือเรื่องของการอะไรครับโอ้ยจิตใต้สำนึกฉันฉันฉันรักจิตฉันรักเธอนะโอ้เธอเธอเป็นเธอเป็นเพื่อนที่ดีของฉันขอบคุณนะที่ช่วยเหลือฉันตลอดเวลาขอบคุณนะที่เคยดูแลฉันอะไรเนี่ยคือชื่นชมเขาแบบเนี้ย ทำบ่อยๆเนาะทำบ่อยๆให้เขาให้เขารู้สึกว่าเออมีความสุข ถ้าคุณพูดแล้วคุณมีความสุขกับคุณนั่นแหละเริ่มเขาจะเริ่มตื่นแล้วเขาจะเริ่มโอ้เห็นไหมเขาก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเหมือนกับใครชื่นชมคุณคุณก็ชอบใช่ไหมวันนี้คุณก็ไปชื่นชมตัวคุณข้างในซะเนาะยอเขาบ่อยๆ เมื่อคุณทำอะไรสำเร็จไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะ ในเส้นทางสู่ความเป็นเลิศของคุณ เช่นถ้าคุณจะเป็นนักพูดที่เป็นเลิศ คุณต้องการเป็นนักพูดที่เป็นเลิศ แม้ว่าคุณได้พูดวันนี้กับที่ชุมชนประมาณสักหนึ่งนาทีหรือได้พูดอะไรกับ ได้แสดงออกในการพูดสักหนึ่งนาที หลังจากนั้นอ่ะคุณยอเลยบอกโอ้ยฉันพูดได้สุดยอดมากเธอพูดได้เก่งมากเยี่ยมมากเลยแม้ว่าจริงๆอาจจะพูดผิดพลาดเลยก็แล้วแต่อย่าไปบอกว่าอย่าไปตำหนิตัวเองเนาะเราต้องการให้เขาฮึเหิมตื่นขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณบอกโอ้ยวันนี้เธอพูดได้ยอดมากเลยเธอขึ้นมาช่วยฉันพูดได้ดีมากเลย เห็นไหมเนี่ยครับนี่คือการยอเขา อ่าชื่นชมโอ้ยวันนี้ขอบคุณนะที่มาช่วยฉันพูดบนเวทีวันนี้แล้วก็โอ้เธอพูดได้สุดยอดมากเลยวันนี้เธอเยี่ยมมากเห็นไหมชื่นชมเสร็จยออีก เนี่ยครับให้เขาให้จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยมีสภาวะของการตื่น ของการมีเอ่อ alert ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็กระตุ้นบ่อยๆคำว่ากระตุ้นบ่อยๆคืออะไรเฮือเหิมอยู่บ่อยๆก็คือ ว้าวสุดยอดเลยทำได้ดีกว่าเดิมอีกวันนี้เราทำได้เยี่ยมกว่าเดิมอีก ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอเธอพูดได้ดียิ่งขึ้นไปมากกว่าเดิมอีกเห็นไหมอัดฉีดเข้าไปโดบใส่ยาโดบอัดฉีดเข้าไป นะคะมีเวลาทำแบบนี้คุณต้องการมีความเป็นเลิศด้านไหน คุณชื่นชมคุณยอคุณกระตุ้นให้ฮึเหิม เท่าที่คุณจะทำได้เลย นะไม่มีเหตุผลนะ <laughs> อาจารย์บอกไม่ต้องมีเหตุผลคุณเชื่ออย่างเดียวคุณต้องคิดว่าข้างในคุณคือสุดยอดเลยแหละสุดยอดแห่งความเป็นเลิศในทุกๆด้านเขาสามารถทำให้คุณเป็นเลิศในทุกๆด้านตามที่คุณต้องการเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับภายนอกมันเกี่ยวกับคุณสื่อสารยังไงคุณต้องการเป็นเลิศด้านไหนชื่นชมด้านนั้นนะครับ ยอเขาส่วนนั้นแล้วก็ อัดฉีดทำให้เขาฮึเหิมกระตุ้นให้เขาส่วนนั้นให้ทำบ่อยๆมีเวลาก็พูดในใจคิดในใจ คุยตัวเองในใจตลอดเวลาในสิ่งที่คุณต้องการความเป็นเลิศแบบนั้นเนาะอาจารย์ฝากไว้เลยว่าอันนี้มันสุดยอดมากถ้าคุณต้องการเป็นนักขายคุณก็ทำแบบนักขายสิยอยังไงอ่ะชื่นชมยังไงยอยังไงกระตุ้นยังไงอ่ะ คุณยังคุณเวลาคุณสอนคุณฝึกอบรมคุณเอ่อ กระตุ้นองค์กรคุณยังทำได้เลยก็ทำแบบเดียวกันแทนที่จะทำให้คนอื่นคุณทำให้ตัวคุณเองนั่นแหละ เนาะทำให้ตัวคุณเองแหละ แล้วคุณก็จะเป็นเลิศในด้านนั้นอ่าบางคนถามอาจารย์เป็นทำหลายๆด้านได้ไหมทำได้ คุณทำได้คุณทำได้หลายๆด้านความจำเป็นเลิศนักพูดที่เป็นเลิศอะไรก็แล้วแต่นักเขียนที่เป็นเลิศทำได้หลายด้านเลยในความเป็นเลิศของคุณเนี่ยจิตใต้สำนึกเขาช่วยคุณได้หมดเพียงแต่ว่าดอกจันไว้นิดนึงเพียงแต่ว่าเวลาคุณ ขอบคุณชื่นชมเวลาคุณยอเวลาคุณอัดฉีดกระตุ้นเขาให้เขาฮึ่เหิมเหล่าสิ่งเหล่านี้ อย่าทำปนกัน เข้าใจความหมายเนาะทำทีละเรื่องสมมุติตอนนี้คุณจะพูดเรื่องความจำเป็นเลิศก็พูดแค่ความจำเป็นเลิศ เนาะถ้าคุณจะพูดเรื่องอ่า นักพูดที่เป็นเลิศก็ทำเฉพาะช่วงเดียวอย่าเอาเป็นความจำเป็นเลิศและนักพูดเป็นเลิศปลุกเขาพร้อมกันหรือขอบคุณพร้อมกันไม่เอา อาจารย์สอนเสมอว่าเวลาคุณจะโปรแกรมคุณจะปลุกจิตใต้สำนึกหรือสั่งจิตเนี่ยทำทีละเรื่อง เนาะทำทีละเรื่องทำทีละอย่างอย่าเอามารวมกันว่ามันคนละเรื่องไม่เอาไหนๆเราจะปลุกแล้วปลุกเข้าทีละมุมเนาะเอาให้มันชัดๆๆอย่างเงี้ยแล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวคุณคุณจะเห็นความมั่นใจในตัวคุณคุณก็จะเห็นหลายๆอย่างที่สู่ความเป็นเลิศในตัวคุณได้อย่างง่ายดายเลยนะครับนี่คือเทคนิคง่ายๆที่ทุกคนเอาไปทำได้เลยแม้กระทั่งไม่ได้เรียนเนาะ แม้กระทั่งไม่ได้เรียนจิตใต้สำนึกคุณเอาวิธีนี้ไปทำ นะ คุณยอให้อ่าชื่นชมให้เป็นยอให้เป็น กระตุ้นให้เป็นให้เขาฮึกเหิมให้ได้เอาให้เขาตื่นให้ได้ในเรื่องไหนที่คุณต้องการสู่ความเป็นเลิศแล้วก็ทำบ่อยๆเท่าที่จะทำได้ ยิ่งเวลาคุณทำอะไรในเรื่องนั้นเพิ่งเสร็จใหม่ๆใส่ไปเลยเขากำลังขึ้นมาทำงานด้วยเนาะมันก็จะกระตุ้นได้ดีมากเลยเนาะทุกครั้งที่คุณทำในสิ่งนั้นที่คุณต้องการสู่ความเป็นเลิศนั่นแหละครับใส่ในสิ่งสามสิ่งที่อาจารย์บอกไว้แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวคุณเห็นเห็นพลังในตัวคุณและคุณจะมีเขาเรียกว่ามีความ alert มีความสุขในสิ่งที่ต้องการสู่ความเป็นเลิศแบบนั้นแหละเนาะอาจารย์เองก็ทำสมัยก่อนอาจารย์ก็ก็ เป็นคนที่แช่งตัวเองดีกว่า <laughs> เนาะฉันไม่เก่งฉันไม่จำไม่ได้ฉันไม่มั่นใจตัวเองฉันไม่อยากเจอผู้คนโอ้เยอะมากเลยไอ้มุมลบเนี่ยเยอะมากเลยอาจารย์สมัยก่อน แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วสมัยนี้โอ้ยฉันก็พูดได้เป็นเลิศฉันออกที่หน้ากล้องอย่างเงี้ยได้เป็นเลิศฉันมั่นใจได้สอนได้เป็นเลิศเห็นไหมฉันมีความจำเป็นเลิศฉันทำอะไรได้อย่างง่ายดายเป็นเลิศที่สุดทุกอย่างเป็นเลิศหมดเลยทุกอย่างเป็นอะไรที่แบบง่ายหมดเลยและชีวิตมันก็เป็นอย่างนั้นครับพวกเราทำได้อาจารย์ก็เชื่อมั่นว่าอาจารย์ยังเป็นผลลัพธ์แบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นคุณพวกเราทุกคนทำได้ นะครับต้องการความเป็นเลิศด้านไหนอย่าลืมชื่นชมเขาอย่าลืมยอเขาอย่าลืมกระตุ้นนะครับแล้วก็ทำให้เขาฮึกเหิมให้เขาตื่นขึ้นมาแล้วความเป็นเลิศที่คุณต้องการ มันก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วทันที ฝากไว้ว่าเป็นเทคนิคที่สุดยอดมากระดับจิตใต้สำนึกเลยทีเดียว ที่ไม่มีใครสอนคุณเนาะอาจารย์เอามาบอกคุณนี่คือความลับแบบหนึ่งแหละในการทำให้ตัวคุณมีความเป็นเลิศในสิ่งที่คุณต้องการ ในระดับจิตใต้สำนึกด้วยพลังจิตใต้สำนึกของคุณเลยทีเดียว แล้วเราพบกันคราวหน้าในพลังจิตใต้สำนึกที่สุดยอดของคุณนะครับ พบกับอาจารย์ในช่อง YouTube และ Facebook ของอาจารย์ แล้วเราพบกันคราวหน้า วันนี้สวัสดีครับ